สวัสดีค่ะป้าเล็ก Oriental Coffee นะคะป้าเล็กชงชิมค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกาแฟขนมไทย ก็คือไปหาซื้อขนมง่ายๆตามเซเว่นนะคะ ก็มีสลิ่มนะคะ สลิ่มมะพร้าวอ่อน แล้วก็เต้าหวยนมสด แล้วก็ลอดช่องไทย แล้วก็พุดดิ้งแมงลักค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกาแฟกันเลยนะคะ ใช้กาแฟสองช็อตค่ะ น้ำกาแฟสองออน เราได้น้ำกาแฟมาแล้วนะคะสองออน เดี๋ยวเราก็มาเทพวกขนมไทยใส่ในแก้วนะคะ เริ่มจากสลิ่มค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็เต้าเต้าหวยนมสด แล้วช่องช่องไทย พุดดิ้งแมงลักค่ะเทใส่แก้วเลย เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแข็งเลยนะคะ น้ำแข็งใส่แก้วเลย เราใส่ขนมไปแล้ว ก็เทกาแฟท็อปหน้าไปเลยค่ะ กาแฟราดหน้าเลย แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาชิมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากแก้วแรกก่อน สลิ่มมะพร้าวอ่อนค่ะ คนๆก่อนนะคะ ก่อนชิมคนๆให้เข้ากันหน่อย อืม อร่อย ได้รสชาติสลิ่มแล้วก็กาแฟ อร่อยอร่อยค่ะกำลังดี หอมมะพร้าวค่ะ มีรสชาติของมะพร้าวด้วย แล้วก็แก้วต่อไปเป็น เต้าหวย เต้าหวยนมสดนะคะ คนๆก่อนนะคะ ก่อนชิม อันนี้จะได้รสชาติของนม แล้วก็มีเนื้อเต้าหวยติดมาด้วย แล้วก็รสชาติกาแฟมันจะ กลมกล่อมกำลังดีไม่หวานมากค่ะ อร่อยค่ะ แก้วที่สามนะคะ เป็นลอดช่องไทยค่ะ ลอดช่องไทยนะคะ คนๆก่อนทุกครั้งก่อนชิม อันนี้ก็จะได้ได้รสชาติของลอดช่องแล้วก็กะทิกำลังหวานกลมกล่อมกำลังดีแล้วก็กลิ่นกาแฟเบาๆเนื้อลอดช่องก็จะได้กลิ่นแบบใบเตยหน่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็กำลังดีค่ะไม่หวานมากอร่อย แก้วสุดท้ายนะคะ เป็นพุดดิ้งค่ะพุดดิ้งแมงลักค่ะ คนให้เข้ากันก่อน อันนี้ก็จะกลมกล่อมหอมๆกำลังดีไม่หวานมากอร่อยค่ะดูดไปจะได้ เนื้อพุดดิ้งขึ้นมาด้วยค่ะอร่อยค่ะอร่อยทุกแก้วเลยเลยถ้าถามป้าเล็กนะคะว่าสี่แก้วนี้ป้าเล็กชอบแก้วไหนป้าเล็กชอบลอดช่องไทยนะคะเพราะว่าป้าเล็กชอบกินลอดช่องแล้วจะมีรสหวานกลมกล่อมอร่อยยิ่งใส่กาแฟยิ่งอร่อยใหญ่เลย ก็ลองไปทำกันดูนะคะ หาของง่ายๆนะคะตามเซเว่นนะคะอยู่บ้านก็ลองทำดูนะคะใช้กาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะลองลองทำทานกันดูชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามป้าเล็กด้วยนะคะ Oriental Coffee ค่ะถ้าอยากให้ป้าเล็กมาแชร์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ